อ๋อรู้ค่ะ
พูดได้ได้
โอ้
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เป็นไรเปล่าไม่เสียใจหรอกน้อง
นิดหน่อยค่ะเหรอ
นิดหน่อยต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วเออ
สวัสดีซินวี่จ้ะลูก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีใจเย็นๆยังไงพี่เชียร์หนูเต็มที่นึกออกมาพี่สัมภาษณ์เดอะสตาร์มาเจ็ดหกหกปีเพราะปีนึงมันงดไปถูกต้องไหมครับ
อืมใช่มีมีมี
ครั้งนี้เป็นครั้งที่พี่ช็อกที่สุด พี่ช็อกที่สุดตรงนี้เองความรู้สึกยังไงบ้างลูกหนูคิดในใจว่าหนูไม่ได้ไปต่อ
คิดค่ะตอนที่
ทำไมหนูถึงคิดลูก
ตอนที่ตอนที่ยืนสองคนก็คิดว่าค่ะ
อืม
ว่าแบบโอ้ต้องเป็นเราแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมคิดอย่างนั้นอ่ะคือคือแป้วแป้วอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าแบบรู้สึกว่าแบบ
ก็ ใช่เหมือนมันมีความรู้สึกอะค่ะว่าแบบโอ้ต้องเป็นหนูแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรอเฮ้ยแล้วเราไม่ได้มั่นใจในเสียงร้องโชว์ perform ของเราที่ร้องกันมาขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ก็ก็มั่นใจค่ะแต่ว่า เออพอถึงณจุดนั้นที่แบบยืนอยู่สองคนสุดท้ายก็เลยแบบ
มันมันมามันมาสองคนแล้วใช่ไหมมันมันเป็นสองคนสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะมันเป็นสองคนแล้วหนูก็เลยคิดว่าน่าจะคือไม่ไม่ไม่พี่นศก็หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นหนูมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แบบ ไม่ เออ
คืออย่างแรกต้องถามนะฮะวันนี้ขอ เอส เอ็ม เอส จากท่านผู้ชมเพราะว่าเราเชื่อว่าเรตติ้งของเดอะสตาร์เนี่ยค่อนข้างจะสูงพอสมควร
อืม
มันไม่มีใครคิดว่าหนูจะออก ทุกคนอย่างพี่เองเนี่ยพี่ชื่นชอบทุกคนก็จะฟังหนูเวลาหนูร้องเพลงปุ๊บแต่ไม่มีใครกดกดโหวตให้หนูหรอกแต่ถ้าสมมติคนที่แบบว่าเหมือนแบบว่าตอนนั้นเหมือนอะไรนะที่อาทิตย์ที่แอปเปิ้ล
โอ้ย อืม
คนก็จะกดโหวตไอ้แอปเปิ้ล
ค่ะ
คือหนูเนี่ยร้องดีจนทำให้คนตะลึงแล้ววางโทรศัพท์ทิ้งไว้
อืม
เฮ้ยลืมโอ้โหเพราะจังเลยปรบมือ
ถามหนูจริงๆน้อยใจไหมลูกเอาจริงๆใจใจลึกว่าคนเขาลืมโหวตให้หนูเขาต้องใช้คำว่าพี่พี่กล้าพูดได้คำเดียวเลยว่าและไม่แน่นอนว่าคนเขาลืมโหวตให้หนูเนี่ยหนูน้อยใจไหม
ลืมโหวตกัน
ก็ ก็ไม่น้อยใจค่ะคือ มัน
เสียดายมากกว่า
เสียดายค่ะเสียดาย
ใช่เสียดายที่จะอยู่ต่ออยากจะร้องอยากจะโชว์อยากอะไรอย่างนี้ต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบ อาทิตย์หน้าก็เป็นเพลงเต้นแล้วหนูก็ยังไม่ได้เต้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูอยากเต้นโชว์
อยากเต้นค่ะ
นี่
โอ้เดี๋ยวพี่จะต้องให้ไปทาเกอพี่ชอตหน่อย
อ่า อ่า
มีโอกาสเดี๋ยวได้เต้นลูกเดี๋ยวได้เต้นนะหนูอยากจะเต้นโชว์
เออ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเอาจริงๆพี่อยากจะถามอย่างนี้ว่า บางคนเขาบอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเดอะสตาร์เนี่ยเขาอยากจะเห็นการพัฒนาการ
ค่ะ
การพัฒนาการของของตั้งแต่ของของของเด็กคนหนึ่งที่จะค่อยๆมาเป็นศิลปินแล้วค่อยๆมาเป็นอ่าเป็นนักร้องเป็นดีวงดีว่าเป็นดีโวแต่ของหนูเนี่ยไม่รู้จะพัฒนาอะไรอีกแล้ว
อืม หนูออกตัวออกตัวแรงมาก
หนูออกตัวแรงไปหนูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ปาดเลยร้องดีโอ้โหคนตกใจ
ก็เออแต่ว่าหนูก็มีความรู้สึกว่าบางบางสิ่งบางอย่างที่หนูแบบ คือหนูไม่ได้มาแบบมาแบบเก่งแล้วอะค่ะคือมันมันยังมีหลาย
เหรอหนูเก่งแล้วลูกหนูเก่งแล้วลูกหนูเก่งแล้วหนูเก่งจริง
<laughs> มันยังมีหลายอย่างที่แบบต้องพัฒนาจริงๆอะค่ะ
หนูอยากจะพัฒนาอะไรในตัวเองอีก
ๆอืมด้านไหน
ก็เรื่องฝึกร้องให้ชัดเจนนะคะแล้วก็แบบออกแสดงท่าทางแบบเป็นนักร้องประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามจริงๆความรู้สึกที่บอกว่าประกาศเป็นชื่อหนูปุ๊บเนี่ย เสียใจขนาดไหน
คือข้างในหนูแบบ
ชา
เอออย่างเงี้ยแล้วค่ะข้างในแบบ
จริงเหรอ ผมอยากให้
เหมือนโดนแทงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณคุณผู้ฟังที่ฟัง อี เอฟ เอ็ม นะครับไปติดฟรี
เออ
channel เลยนะอยากให้เห็นหน้าน้องไปภาพน้องตอนที่เพื่อเนี่ยเพื่อ
มันแบบเออแต่ข้างนอกมันยังแบบโอเคยิ้มคือยิ้มรับทุกสถานการณ์ดีกว่าคือ whatever be will be ค่ะ
แต่เราไม่ได้ไปต่อแล้วนะเราแต่เราไม่ได้แบบเราไม่ได้ร้องอีกแล้วเราไม่ได้ไปโชว์ในสัปดาห์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ใช่ค่ะก็ไม่ได้ขึ้นเวทีแล้วแต่ว่าอย่างสามสามหรือสี่อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ขึ้นเวทีมาแล้วหนูก็
พอแล้ว
ดีใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวได้ขึ้นมาสุดท้าย
ใช่ค่ะแล้วก็วันสุดท้ายก็ได้ขึ้นรวมๆกันแปดคนอีกก็ดีใจค่ะ
เดี๋ยวได้ขึ้นอีก เออ พี่ไหมครับว่าเมื่อวานนี้ Twitter Facebook ทั้งหมดเนี่ย
โอ้ยมาเต็มเลย
มีการพูดถึงแต่หนู
หนูหนูเพิ่งรู้วันนี้ค่ะ
หนูรู้ไหมว่าไงลูก
ก็เออคือเมื่อวานเอ่อพี่ๆเขาก็บอกกันว่า <laughs> เนี่ยพี่บีบีช็อตเลยเนี่ย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยค่ะแบบคนทักมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทุกคนเยอะมากคือตัวพี่เองที่ไม่มี social network เหล่านี้แต่คนรอบข้างพี่ทั้งหมดจะมี
อืม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ social network ทั้งหมดมีการพูดถึงหนูหมดเลย
เยอะมากเยอะมาก
แล้วก็พูดในทำนองที่ว่าโอ้โหเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไง หนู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 อยากจะบอกพวกเขาว่ายังไงครับ
ก็เป็นไปแล้วอะค่ะ
ชอบชอบตรงนี้แหละชอบตรงนี้แหละเมื่อกี้พี่คิดอยู่ในใจเลยพี่คิดอยู่ในใจเลยเอ้ยมันเป็นไปแล้วนี่
เออ เออ
เออแต่ว่าเฮ้ยไม่นึกว่าน้อง
บางคนบอกผมเลิกดูเดอะสตาร์แล้วครับไม่อ่ะจริงๆ
จะเพิ่งเลิกเดี๋ยวเดี๋ยวซีวีก็มีกลับมามีมาเจอกันเอาเอาเอาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามต่อดีกว่าว่าถ้าเกิดสมมุติว่าสมมุติว่าได้อยู่ต่อ
โอ้ อืม
ค่ะ
หรือว่าวีน่าวิกแดนซ์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอยากจะแบบโชว์เต้นอะไรยังไง
อืม
ก็
อยากจะมีอะไรเป็นเราเราเต้นได้เดี๋ยวเราบอกเราเราเต้นได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปกติเต้นอะไรยังไงอยู่แล้วเต้นโป้งชึ่งเต้นกับเพื่อนแถวบ้านหรือว่าอะไรยังไง
ก็แบบ เต้นเต้นได้หลายแนวค่ะเต้นแบบโป้งชึ่งก็ได้ค่ะเต้นแบบเอ่อ
กินตับได้ไหมตับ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 
เอ่อ ตับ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 ก็ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ
ให้ได้เลยให้
<laughs> ได้หมดเลยค่ะแล้วก็หนูยังไม่ได้โชว์ฉีกขาบนเวทีค่ะ
ไว้ฉีกได้เหรอลูก
ฉีกได้หนูเป็นคนอ้วนมีความสามารถค่ะ
อยากจะเอา
เบาๆค่ะ
สมมติวันนี้พี่บอยสมมติพี่บอยให้หนูกลับไปอีกเอาไปเล่นอีกหมายถึงว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับการโหวตแล้วนะ
ค่ะ
อาจจะหนูไปโชว์หนูอยากจะทำอะไรอีกวันสุดท้ายอ่ะ
หนูจะเป็นเลดี้กาก้าค่ะ
<laughs> ทำยังไง
แล้วหนูก็เต้นๆแล้วพอจบเพลงหนูก็กระโดดพึบลงไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีกขาตึกอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องฝึกฉีกขามาตั้งแต่เด็กๆเหรอ
เปล่าค่ะหนูอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยฉีกขาได้ว่ะเราฉีกขาได้หนูก็เลยเราก็ฉีกได้แล้วก็พึบลงไปอย่างนี้เลยค่ะทั้งที่ไม่เคยฉีกมาก่อนเลยค่ะแล้วมันก็ฉีก
เออ อ๋อ ขาไม่หักก็บุญละ
มันไม่หักค่ะมันก็เลยฉีกอยู่ดีๆก็ลงไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็ตกใจตัวเองเหมือนกันค่ะ
ค้นพบตัวเองนะ
ค่ะ
จากการท้าทายของเพื่อน
ค่ะ
อืม
อีกหน่อยเขาไม่ให้ไปออกอีเวนต์โชว์ฉีกขานะ งานเข้านะลูกเราต้องฉีกต่อฉีกฉีกไปฉีกมาตลอดเวลาเออ
อืม เออ
ก็แปลว่ามีเรียกว่าอยากจะโชว์ความสามารถอีก
อืม
ค่ะ
อยากมีอีกหลายๆมุมที่อยากจะ
ยังมีแบบหลายๆด้านที่แบบหนูยังไม่ได้เอาออกมาค่ะ
อืม
อืมเอาเดี๋ยวได้ออกอยู่แล้วล่ะ
เอาอย่างนี้ไหนๆมาแล้วพี่อยากให้หนูร้องเพลงเพราะพี่ประทับใจในการร้องเพลงสดๆของหนูมาก
ค่ะ
ให้หนูเลือกเพลงเพลงหนึ่ง
กินตับไหม
ไม่เอาพี่ตับวันนั้นหนูร้อง
ตัวพี่ชอบกินตับหวานแต่ตัวน้องนั้นชอบกินตับไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนั้นหนูร้องสดๆเพลงไม่มีใครได้ไหมลูกไม่มีใครหนูยังพอร้องไหวไหม
ค่ะ เออได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูสดๆตรงนี้ไม่ต้องมีดนตรีไม่ต้องมีอะไรเลย
ท่อนหนึ่งใช่ไหมคะ
เอามายาวๆไปเลยลูกมันมีเวลาพี่อยากให้หนูโชว์ความสามารถท่อนไหนก็ได้อ่ะ
เออ ท่อนฮุกนะคะ
อ่ะแล้วแต่ลูกเลยหนูหนูจะร้องตั้งแต่ท่อน อ่ะพี่ให้หนูสองนาทีอ่ะมันก็เกือบจะจบเพลงแล้วลูกอ่ะร้องไปเลยลูกอ่ะป้า
เออ <coughs> ไม่มีใครไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไปมันกลับเลือนลอยได้แต่รอคอยคนที่จากไป นั่งมองเงามองเงาใจ ก็ไม่รู้ นานอีกเท่าไร กว่าสิ่งที่เสียไป จะกลับ มา
โอ้โห อยากจะบอกอะไรแฟนคลับอยากจะบอกอะไรทุกคนที่เป็นกำลังใจอยากจะขอบคุณเลยทางทีมงานเดอะสตาร์ทุกๆคนวันนี้หนูมีอะไรอยากจะพูดพูดได้เต็มที่เลยลูก
อืม
ก็ขอบคุณทุกๆคนมากจริงๆนะคะแล้วก็พี่ๆทีมงาน The Star ที่แบบดูแลเป็นอย่างดีมากๆนะคะแบบทำให้หนูไม่เหงาเลยเหมือนอยู่ที่บ้านกับคุณแม่เลยจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณรายการ The Star ที่แบบทำให้หนูได้แบบ ทำได้มายืนอยู่บนเวทีที่หนูใฝ่ฝันมานานนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยโหวตช่วยเชียร์หนูมาตลอดขอบคุณจริงๆค่ะ
อืม
เอ
นะครับ
อ
ขอบคุณจริงๆครับซิลวี่แต่ยังไงก็แล้วแต่พี่เป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะเห็นคนนี้โอเคไอพัฒนาการร้องอ่ะไม่อยากเห็นแล้วแต่พี่อยากจะเห็นพัฒนาการเป็นซุปเปอร์สตาร์ของหนูแล้วเป็นดีว่าเป็นดีว่าของเมืองไทยของหนูแล้ว
เออ อืม มีข้อความมาบอกว่าเอ้ย
อืม
นี้ให้พูดถึงบอกว่าเดี๋ยวสนิทกันเอาให้พูดถึงเพื่อนๆที่ยังอยู่ดีกว่าให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยว่ายังไงบ้าง
เอาที่อยู่หน่อยหน่อย
ก็อยากให้ทุกคนสู้นะคะแบบตอนที่อยู่ในบ้านกันก็แบบมีหลายๆคนบ่นว่าแบบท้ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากให้ทุกๆคนสู้ต่อไปนะคะแล้วก็
อืม
ทำให้เต็มที่เหมือนทุกๆวีคที่ผ่านมาค่ะ
คือคนที่ได้อยู่ต่อเนี่ยมีโอกาสแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ ก็ฝากทำความฝันแทนหนูแทนพี่จูเนียร์แทนแอปเปิลด้วยค่ะ
แทนทุกๆคนนะครับอย่า
ใช
อืม่
ท้ออย่าท้อตอนนี้
ต้องห้ามท้อต้องสู้ค่ะต้องสู้
ตอนนี้ แบกความฝันของเพื่อนๆไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้
ครับ โอเคขอบคุณซิลวี่ครับขอบคุณจริงๆครับและเป็นกำลังใจให้ต่อไปขอบพระคุณมากฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าคะแนนโหวตเท่านั้นที่จะทำให้ผู้แข่งขันที่คุณเชียร์อยู่นั้นได้ไปต่อ เพราะฉะนั้นรักใครชอบใคร ส่งคะแนนของคุณมาได้ทั้ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อ คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ